ล่วง ไปแล้ว พังหมดแล้ว ไม่น่าถึงวันนี้ อ้าวอ้าวอ้าว
เกือบชน
ทำไมเธอไม่ติดเนี่ย
เอ้ยเธอคือว่ามันจะไม่ มันไม่ติดอ่ะ
นั่นไง
จะดู GPS อ่ะถือโทรศัพท์ให้เราหน่อยดิ
ไม่
ก็ต้องถืออยู่ดี เมื่อยไหมล่ะนะมา
ตรงไปอีก100 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย เซเว่นอีเลฟเว่น
ไปให้ไวเลย มาถูกทางแล้วครับที่วางโทรศัพท์ในรถยนต์ต้อง Gizmo คุ้ม ครบ จบทุกความต้องการ
เย้ Gizmo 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 Gizmo
Gizmo gadget โดนใจหาซื้อง่ายทุกสไตล์ที่เป็นคุณมีจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ